มิจฉาชีพเยอะมาก ภาครัฐเพิ่มมาตรการ ยืนยันตัวตนเบอร์ที่เปิด Mobile Banking ป้องกันซิมผีบัญชีม้า ขั้นตอนเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ จริงๆ ก็ต้องบอกว่าภาครัฐเขาก็ออกมาตรการมาเรื่อยๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มี 1 คน 5 ซิมต่อเครือข่าย แล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาตรการใหม่ออกมานะคะ เป็นการยืนยันตัวตนค่ะว่าชื่อเจ้าของเบอร์โทรเนี่ยตรงกับชื่อเจ้าของบัญชีที่ลงทะเบียน Mobile Banking ไว้หรือเปล่า ซึ่งจุดประสงค์ของมาตรการนี้นะคะ ก็เพื่อให้ชื่อของผู้ที่เป็นเจ้าของเบอร์กับเจ้าของบัญชีเนี่ยเป็นคนเดียวกันค่ะ น่าจะทำให้มิจฉาชีพทำงานได้ยากขึ้น โดยครั้งนี้นะคะเป็นการร่วมมือกันระหว่างกสทช ปปง ธนาคาร และผู้ประกอบการด้านโทรคมนาคมของประเทศไทยค่ะ ลำดับแรกค่ะจะมีการตรวจสอบเปรียบเทียบชื่อของผู้ถือบัญชีธนาคาร ส่งให้กับทางปปงค่ะ และจากนั้นทางปปงก็จะส่งต่อให้กับทางกสทช เพื่อตรวจว่าเป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่ เมื่อทางกสทช ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะส่งชื่อบัญชีที่ไม่ตรงกันกลับไปให้กับทางปปง และก็ธนาคาร เพื่อดำเนินการแจ้งเตือนเจ้าของบัญชีต่อไปค่ะ แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่นะคะว่าในกรณีที่เรามีการไปเปิดให้ลูกของเราเนี่ยใช้เบอร์ Mobile Banking ของเรา หรือว่ามีการไปเปิดให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุนะคะ ที่ไม่สะดวกมาธนาคารเนี่ยใช้เบอร์ของเราก็จะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปค่ะ โดยตอนนี้นะคะเราทุกคนสามารถไปตรวจสอบได้ว่าเบอร์ที่เราถืออยู่เนี่ยจริงๆแล้วเราได้ลงทะเบียนเป็นชื่อของเราตามเลขบัตรประชาชนเราหรือเปล่านะคะ โดยการกดไปที่ดอกจัน 179 ดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชนทั้ง 13 หลัก แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยม จากนั้นโทรออกค่ะ หลังจากนั้นทุกคนก็จะได้รับ SMS ยืนยันกลับมานะคะสำหรับคนที่ชื่อตรงกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้รับ SMS กลับมาว่าชื่อเนี่ยตรงกัน เอาเป็นว่าดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ลองตรวจเช็คดูว่าเบอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยตรงกับเลขบัตรประชาชนของเราหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากไว้ว่าท่านไหนที่รู้ว่าเบอร์ของเราเนี่ยยังไม่ได้ลงทะเบียน หรือว่าลงทะเบียนไปแล้วและชื่อยังไม่ตรงกันนะคะ ก็อยากให้แก้ไขให้เรียบร้อยก่อนที่จะหมดช่วงของการตรวจสอบของกสทช ค่ะ ด้วยความห่วงใยจากอิงกี้แล้วก็ SPRiNG Tech นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ SPRiNG Tech ด้วยค่ะ